และอีกหนึ่งโครงการสำคัญนะคะที่รัฐบาลเนี่ยกำลังพยายามทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ถ้ายังจำกันได้ก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่น สิ้นปีที่แล้วเนี่ยให้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการ แล้วก็ล่าสุดสิ้นเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยก็จ่ายให้กับผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่น บาทไปเรียบร้อยแล้ว เฟสหนึ่ง
ค่ะ
เฟสสอง ผ่านไปแล้ว ตอนนี้หลายคนยังคงรอนะคะว่าเฟสสามเนี่ยเอ๊ะเมื่อไหร่จะออกมาสักที วันนี้ค่ะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเงินหมื่นเฟสสามการแจกเงินหมื่น ล่าสุดนะคะ ก็มีข่าวออกมาแล้วว่าจะมีการจ่ายไม่เกินไตรมาสสอง แต่ว่าจะมีการปรับเงื่อนไขเล็กน้อย เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็สามารถใช้จ่ายง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ท่านบอกว่าเดือนนี้จะมีการประชุมอนุกรรมการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อเป็นการลงลึกถึงรายละเอียดในโครงการโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามตอนนี้เนี่ยกรอบการดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าต้องมีการประชุม แล้วก็ยืนยันรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของระบบกับธนาคารตอนนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของการทดลองระบบคาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น เพื่อให้ระบบรัดกุม แล้วก็หลังจากนี้มีการปรับเงื่อนไขเล็กน้อย เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็จะสามารถทำให้ใช้จ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกันสักเล็กน้อยค่ะ
เรามีการพิจารณากันวันนี้ในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะ เดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดินหน้าครัวเรือนต่อได้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับทั้งหมดเหล่านี้ทั้งมวลเนี่ยเราตั้งโจทย์นะครับธงหลักมันก็คือเรื่องของ ของการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
จากการสำรวจนะคุณผู้ชมการโอนเงินหมื่นในเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองที่ผ่านมาที่โอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผลโดยรวมเป็นที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็จากการสำรวจพบว่ามีตัวเลขการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีมากขึ้น กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางนำเงินไปใช้ในเรื่องของการลงทุนประกอบอาชีพ แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ในการอุปโภคบริโภคประคับประคองชีวิตทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากตอนนี้ความคืบหน้าของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนนี้ค่ะ ซึ่งกระทรวงการคลังเองก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนภายในประมาณเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งสำหรับท่านใดที่ตกหล่นนะคะ ก็จะมีรอบเก็บตกเนี่ยก็คือมี ยี่สิบแปด มีนาคม ยี่สิบแปด เมษายน แล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ คุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่อาจจะมีเขาเรียกว่าบัญชีธนาคาร แต่ว่าไม่ได้ผูกกับพร้อมเพย์บัตรประชาชน อันนี้สามารถไปรีบดำเนินการได้ แต่ถ้าหากว่าพ้นช่วงเวลานี้ไปเนี่ย น่าจะถือว่าเป็นการตัดสิทธิ์ไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนหลายท่านอาจจะมีคำถามค่ะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีการลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ก่อนหน้านี้ หรือเป็นคนที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟน
อืม อืม
รอข่าวจากทางภาครัฐก่อนนะคะเดี๋ยวน่าจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้
ค่ะ